ที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นมาก่อน
คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code รวมถึงสามารถเข้าไปได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย พี บี เอส โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช คาเลนด้า สองพันยี่สิบห้า ครับยังไงก็มาดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมชาว Cool Cru จารย์เจ๋งครับ คิดเหมือนกันไหมครับว่าการเรียนรู้ที่มีความหมาย และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนนั้นเนี่ย เป็นเป้าหมายสำคัญของการจัดการการศึกษาในยุคปัจจุบันนี้ และเพื่อยืนยันความคิดนี้ วันนี้เราจึงพาคุณผู้ชม มาที่โรงเรียนทุ่งมหาเมฆกรุงเทพมหานคร โรงเรียนที่ได้บูรณาการการเรียนรู้ของนักเรียนทั้งโรงเรียนด้วยการใช้วรรณกรรมเป็นฐาน และผู้ที่จะให้คำตอบเราได้ดีที่สุด คือผู้อำนวยการโรงเรียนสุดเฟี้ยว ท่านนี้นี่แหละครับ
ต้องนำเรียนก่อนว่าในครั้งแรกการสอนแบบใช้วรรณกรรมเป็นฐานเรามีจุดเริ่มต้นที่ ชั้นอนุบาลค่ะและเราก็คิดว่า เมื่อเด็กๆได้เรียนด้วยวิธีการนี้แล้วเด็กมีความสุขมีจุดมุ่งหมายและก็รู้ว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้เนี่ยเป็นประโยชน์และนำมาใช้จริงเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กประถมเช่นเดียวกันเราก็เลยทดลองใช้เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว โดยให้เด็กได้ทดลองเรียนรู้และอ่านก็พัฒนาไปเรื่อยๆคุยกับคุณครูไปเรื่อยๆว่าเราจะมาใช้วรรณกรรมอย่างเงี้ยเรื่องที่เราเลือกให้สำหรับเด็กเนี่ยมาสอนแล้วให้เกิดการเรียนรู้บูรณาการในหลากหลายวิชาเนี่ยจะส่งเสริมให้เด็กรักการอ่านไหมเพราะอัตลักษณ์ของโรงเรียนเราคือปลูกฝังให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่านค่ะ
น่าสงสัยนะครับว่าการใช้วรรณกรรมเป็นฐานเรียนรู้นั้น มันจะสามารถบูรณาการการเข้ากับทุกรายวิชาได้จริงเหรอ โดยเฉพาะวิชาที่เหมือนจะไกลตัวจากวรรณกรรมมาก เช่น วิชาวิทยาการคำนวณ ที่เน้นการคำนวณและการเขียนโปรแกรม ครูมุมาครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า ครูบูรณาการวรรณกรรมเข้ากับวิทยาการคำนวณยังไงบ้างครับ
เริ่มแรกเลยก็คือเราจะอิงกับวรรณกรรมเพนฐานที่เด็กๆได้เลือกไปแล้วก็คือในเรื่องของ ชาลอตเพื่อนรักนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆค่ะทบทวนเนื้อเรื่องของตนเองค่ะว่าเนื้อเรื่องค่ะมีประมาณไหน เนื้อเรื่องเป็นยังไงใครช่วยเหลือใครมีตัวละครอะไรบ้าง แล้วเราก็ให้เด็กๆอะค่ะสร้างตัวละครในเกมขึ้นมาก่อน ก่อนที่จะใส่คำสั่งเพื่อให้เด็กๆรู้สึกว่าผ่อนคลายนะ มันเป็นเรื่องที่ง่ายนะ ไม่ใช่ยากเลยตามความเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเขาได้สร้างตัวละครได้สร้างฉากเสร็จแล้ว เขาจะได้รู้สึกว่าขั้นตอนต่อไปเขาจะทำอะไรต่อตามเนื้อเรื่องที่เขาได้อ่าน หลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการคอมพิวเตอร์และก็คือเขียนโค้ด สร้างโปรแกรมขึ้นมา สร้างตัวละครสร้างเกมขึ้นมา ก็คือให้ชาลอตอะค่ะช่วยหมูวิลเบอร์ได้ ก็คืออาจจะรับเป็นสกอร์แทนการช่วยชีวิตที่เป็นการชักใยช่วยชีวิตในนิทานนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสกอร์คะแนนในการช่วยชีวิตได้ว่าช่วยได้กี่ตัวกี่ตัวอย่างนี้เป็นต้นเพื่อให้สอดคล้องทั้งวรรณกรรมเป็นฐานในรายวิชาที่นักเรียนได้อ่านได้เรียน รวมไปถึงในวิชาคอมพิวเตอร์ ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยการใช้เกมค่ะ ก่อนที่เราจะเลือกโค้ดหรือเลือกคำสั่ง
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย แบบนี้ต้องถามน้องๆนักเรียนกันสักหน่อยแล้วนะครับว่าเกมที่น้องๆสร้างเป็นยังไงกันบ้างครับ
เกมที่หนูสร้างอะค่ะเป็นเกเป็นเป็นตัวละครที่อยู่ในหนังสือหมดเลยค่ะ
สปอยเนื้อเรื่องให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ชาลอตก็คือเป็นแมงมุมอะค่ะ แล้วก็แบบเหมือนแบบเหมือนเขารักวิมเบอร์ก็คือเป็นเพื่อนสนิทกับวิมเบอร์อะค่ะ แล้วแบบ เหมือนชาลอตแบบเขารักวิมเบอร์มากอะค่ะ แล้วแบบพอวันหนึ่งชาลอตเขาก็มีลูกค่ะ แล้วเขาก็ต้อง คลอดลูกออกมาค่ะ แล้วแล้วชาลอตเขาแบบเหมือนแบบเขาก็บอกว่าเออเหมือนเขาแบบจะจะไปแล้วนะ เขาบอกวิมเบอร์อย่างนี้ค่ะวิมเบอร์บอกว่าอย่าไปสิรอเราก่อนนะ แล้ว แล้วก็ถัดมาค่ะ ก็ชาลอตก็ไปเลยค่ะ
น้องๆครับ การที่ได้เรียนเขียนโปรแกรมไปพร้อมกับการอ่านวรรณกรรมเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างครับ
เหมือนพอเราอ่านหนังสือเสร็จแล้วก็ต้องต้องมาเรียนคอมพิวเตอร์ แล้วเราก็เรียนเรื่องเดียวกันนะคะ รู้สึกว่าแบบมันแบบสนุกแบบมันท้าทายอะค่ะ
เมื่อชาลอตรับวิลเบอร์ไม่ได้ก็จะให้เกมหยุดทั้งหมดหรือเรา ไปที่ตำแหน่งสุ่ม
รู้สึกว่าก็สนุกแล้วก็แปลกใหม่ ไม่เหมือนครูคนอื่นที่เวลาเรียนก็จดลงในสมุดอ่านในสมุดค่ะ
น้องๆนักเรียนต่างเห็นว่ามันสนุกและท้าทาย แล้วในฐานะผู้สอน ครูเห็นเป็นยังไงบ้างครับ
ได้วางเป้าหมายไว้ว่าเด็กๆสามารถบูรณาการระหว่างวรรณกรรมเป็นฐาน เข้าใจตัวละคร แล้วก็สามารถนำมาสร้างเกมให้สำเร็จได้ค่ะ ซึ่งการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ บรรลุวัตถุประสงค์เป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าเด็กๆทำเกมสร้างเกมได้ตรงตามวัตถุประสงค์แล้ว เด็กๆสามารถพลิกแพลงในการเขียนโปรแกรมได้อีกด้วยค่ะ ในเรื่องของการใช้ความเร็วของตัวละครนั้นๆค่ะ อาชิต้าชอบ โอเคได้
แจกันจะพอเหรอนั่นสิอ่ะเดี๋ยวนับพร้อมกันนะดอกกุหลาบดอกที่หนึ่งดอกกุหลาบดอกที่สองที่โจทย์เราค่ะอย่าง
มากันอีกที่ห้องเรียนหนึ่งนะครับนี่คือห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นป สอง ครูเบลครับบอกหน่อยได้ไหมครับว่าครูใช้วรรณกรรมเรื่องไหนเป็นฐานและนำมาใช้กับวิชาคณิตศาสตร์นี้ยังไงบ้างครับ
วันนี้นะคะก็มีการใช้วรรณกรรมเรื่องมัทนพาธานะคะของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะจะมีการอ้างอิงถึงทั้งตัวละครนางมัทนานะคะที่โดนสาปให้กลายเป็นดอกกุหลาบนำตัวดอกกุหลาบนี้นะคะมาแทนเป็นตัวนับในใช้ในเรื่องการหารค่ะการหารก็คือเป็นการหาผลหารมีการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาผลลัพธ์ให้ถูกต้องนะคะมีการใช้ดอกกุหลาบมาใส่ในแจกันให้นักเรียนได้ฝึกฝนด้วยตนเองค่ะผ่านการทำใบงานด้วยค่ะ เป้าหมายนะคะก็จะอ้างอิงกับจุดประสงค์ค่ะเพื่อที่ให้นักเรียนจะได้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็เจตคติที่ดีนะคะในเรื่องการหารรวมทั้งนะคะสามารถมีความรู้สึกที่ดีต่อในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสามารถนำการหารไปเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันแล้วก็เชื่อมโยงกับวรรณกรรมเรื่องมัทนพาธาค่ะ
การบูรณาการนี้ช่างไร้ขอบเขตสามารถสร้างสรรค์การสอนได้อย่างแยบยลเลยทีเดียวนะฮะงั้นขอถามน้องขวัญกันบ้างนะครับเข้าใจสิ่งที่ครูเบลนำมาสอนมากน้อยแค่ไหน
มันก็จะเกี่ยวกับการหารค่ะ ก็คือเราจะตั้งโจทย์แล้วก็คิดเอาว่ามันจะได้เท่าไหร่
ลองอธิบายเพิ่มอีกสักนิดได้ไหมครับ
ใส่แจกันค่ะ ก็ตามโจทย์เลยว่า โจทย์เขาสั่งมาเท่าไหนอย่างเช่นใส่แจกันละสองดอก แล้วก็ใส่ลงไปสองดอก พอหมดแล้วเราค่อยมาดูค่ะว่าได้กี่แจกัน
โอ้โหชอบไหมคะที่ได้เรียนแบบนี้
ชอบค่ะ ก็สนุกแล้วก็ได้เรียนรู้ดีค่ะ ชอบค่ะ เพราะว่าครูเบลสอนดีค่ะ
เขียนประโยคสัญลักษณ์และอะไร
ลูกศิษย์ครูเบลชมว่าครูสอนดีไปแล้วครูเบลในฐานะผู้ออกแบบกระบวนการสอนเนี่ยมองว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่ครูวางไว้หรือเปล่าครับ
พูดได้ว่าผลลัพธ์เป็นไปตามเป้าหมายเลยค่ะนักเรียนทุกคนมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีเจตคติที่ดีนะคะในเรื่องการหารรวมทั้งมีความสนใจมีความมีความสนุกสนานนะคะในการทำกิจกรรมภายในห้องเรียนอย่างดีค่ะ
เราได้เห็นการบูรณาการวรรณกรรมในรายวิชาวิทยาการคำนวณและวิชาคณิตศาสตร์กันไปแล้ว ตามมาดูกันต่อในห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป ห้า กันบ้างนะครับ ครูดิวครับ กิจกรรมนี้เด็กๆเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ในชั่วโมงนี้ค่ะนักเรียนจะต้องสามารถบอกได้ว่าเมฆที่ อยู่บนฟ้าตอนที่นักเรียนเห็นเป็นเมฆชนิดใดอยู่ชั้นไหนนะคะ เข้าเท่านี้ก็คือ complete ละ ก็คือในกิจกรรมที่เราจะเรียนนะคะก็คือก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการสืบจากเมฆโดยยกตัวอย่างวรรคหนึ่งของวรรณกรรมก็อย่างเช่นในตอนที่ท้องฟ้าแต่ในวรรณกรรมอ่ะเขากล่าวไว้ว่าในคืนที่ท้องฟ้าไม่มีเมฆแต่เราจะเรียนเรื่องเมฆเพราะฉะนั้นเราก็เลยยกคำนี้ค่ะมามามาเป็น topic ว่าเออแล้วเมฆอะที่เราเรียนกันอยู่ในสายชั้นป ห้า เรียนในป ห้า ของเราเราเรียนอะไรกันบ้างเมฆมีกี่แบบเมฆมีกี่ชนิดอ่าแล้วแบ่งเป็นเมฆแบบไหนบ้างกี่ระดับอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เขาออกมาสำรวจแล้วก็ สังเกตเมฆบนฟ้าว่าวันเนี้ยที่เราเรียนอยู่เนี่ยมีเมฆเป็นเมฆชนิดใด
นอกจากเรื่องเมฆแล้ววรรณกรรมสามารถนำมาบูรณาการกับวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป ห้า ได้ในเรื่องไหนอีกครับครู
ถ้าเกิดเอามาแมทกันเลยก็คือเด็กๆก็จะมีความอินกับเนื้อเรื่องมากขึ้นก็คือเรียนไปแล้วก็ เด็กเขาจะโอ้กะทิเจออยู่ในบรรยากาศแบบนี้เองหรือว่าก่อนหน้านี้ที่เคยที่เคยสอนอย่างเงี้ยค่ะก็ยกยกตัวอย่างเช่นการทำกับข้าวของคุณตาคุณยาย นักเรียนก็ สอดแทรกในเรื่องของกระบวนการการทำอาหารว่าเขาใช้มีการเปลี่ยนสถานะของสารเป็นในรูปแบบใดอาหารถึงจะสุกหรือว่ามีการเปลี่ยนเป็นแก๊สไหมอะไรเงี้ยค่ะในในระหว่างการที่เขาแบบอยู่ในฉากนั้นก็จะเหมือนแบบพาเขาเข้าไปในบทของวรรณกรรมในเรื่องตอนนั้นค่ะ เมฆที่อยู่ในโลกของเราถ้าแบ่งตามชนิดของเมฆเราจะมีทั้งหมดกี่ชนิด สามชนิดด้วยกันเมฆชนิดที่หนึ่งเมฆ อ่ะสเตตัสหรือ
พอมาถึงตรงนี้ต้องขอบอกว่าครูโรงเรียนทุ่งมหาเมฆเชื่อมวรรณกรรมเข้ากับสาระวิชาของตนได้เก่งจริงๆนะครับน้องเดียครับการที่เราได้เรียนแบบนี้ทำให้นักเรียนเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนมากน้อยแค่ไหนครับ
มากขึ้นค่ะ มันทำให้หนูรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์อะค่ะ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ที่ว่าเราจะสามารถเอาอะไรมารวมๆกันได้ คืออะถ้าบางเรื่องเรา ถ้าบางเรื่องกะทิตอนแรกหนูกับเพื่อนก็คิดว่าแบบมันไม่สามารถเอารวมกันได้ค่ะ เพราะว่า อันนี้ก็เป็นหนังสือ อันนี้ก็เป็นเนื้อหา มันจะเข้ารวมกันได้ยังไง เพราะว่าด้วยความที่ว่าหนูอ่านหนังสือยังไม่จบอะค่ะ แล้วก็ทำให้เราก็ไม่รู้ว่าบางตอนเขาเป็นเป็นยังไงค่ะ แล้วพอคุณดิวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้ก็ทำให้เข้าใจมากกว่าเดิม แล้วก็สามารถเอาเนื้อหาเมฆมารวมกันได้ค่ะ
ครูสอนดีขนาดนี้เนี่ยมีอะไรอยากจะบอกกับครูดิวไหมครับ
ภูมิใจในครูดิวค่ะ ที่เขาสามารถสร้างสรรค์แบบผลงานใหม่ๆให้แบบมาทำร่วมกันได้ค่ะ
เดี๋ยวนะมี cirrus cumulus altostratus อันนี้คืออะไร cirrostratus เพราะฉะนั้นเจอกี่อันละหนึ่งสองสามเออ
ปลื้มใจแทนคุณครูในโรงเรียนทุ่งมหาเมฆจริงๆเลยนะครับที่สามารถบูรณาการสอนให้นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานเพลิดเพลินได้ทั้งวิชาการและได้รักการอ่านไปพร้อมกันแต่กว่าจะเป็นรูปแบบที่เราเห็นนี้เนี่ยผ่านการคิดผ่านการวางแผนของคณะครูทั้งโรงเรียนนะครับท่านผอ.ครับกระบวนการที่ทุ่งมหาเมฆนำมาใช้คืออะไรเหรอครับผอ.
เอ่อเราเรียกว่า ไอ ไอ พี ค่ะ I ตัวแรกก็คือเอ่อ introduction ก็คือหมายถึงว่าการแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้กับเด็กคุณครูประจำวิชารักการอ่าน จะต้องแนะนำว่าหนังสือเล่มที่เราเขาเอามาสอนเด็กมีความสำคัญยังไง ใครเป็นคนแต่งแล้วก็ลงมืออ่านหนังสือด้วยการรวมทั้งกำกับติดตามให้เด็กได้อ่านหนังสือเรื่อยๆไม่บังคับให้ให้เด็กได้อ่านครั้งเดียวหรือวันเดียวจบแต่เป็นการอ่านเรื่อยๆตาม ตามความสนใจของเด็กๆนะคะแล้วก็ I ตัวที่สองก็ integration ก็ หมายความว่าคุณครูแต่ละสาระ แปดกลุ่มสาระวิชาจะต้องนำเนื้อหาของเรื่องที่เขาอ่านในแต่ละระดับชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งอีกเรื่องหนึ่งปสองอีกเรื่องนึงเนี่ยไปบูรณาการเข้ากับ มาตรฐานการเรียนรู้ของเขา ซึ่งแตกต่างกันไปตามระดับชั้นตามความสามารถของเด็กแล้วก็อันสุดท้าย P ก็คือ presentation หมายความว่าเขาจะองค์ความรู้หรือผลการเรียนที่ผ่านมาของเขาตลอดระยะหนึ่งภาคการศึกษาเนี่ยมานำเสนอและเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งจะออกซึ่งเราก็จะเชิญ ผู้ปกครองกรรมการศึกษาหรือผู้หลักผู้ใหญ่มาให้กำลังใจในและก็มาดูผลงานการเรียนรู้ของเด็กๆในวันที่เรามีนิทรรศการกันนี่คือภาพโดยรวมค่ะ ไอ ไอ พี ค่ะ
เมื่อต้องร่วมมือร่วมใจกันขับเคลื่อนทั้งโรงเรียนในฐานะครูผู้ต้องคิดสร้างเชื่อมกระบวนการสอนให้เป็นไปตามเป้าหมายของโรงเรียนคุณครูรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ตอนแรกเหรอคะตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะว่าเอ๊ะแล้วเราจะนำเขามา สอนยังไงเด็กถึงจะเข้าใจแล้วก็เด็กจะได้แบบมีความสุขกับการเรียนเพราะว่าเป็นคุณครูที่ชอบสอนแล้วให้นักเรียนมีความสุขแบบไม่ได้แบบต้องมาเครียดว่าโอ้วันนี้เรียนกับครูดิวอีกแล้วไม่จะอยากให้แบบโอ้วันนี้ไม่ได้วันนี้เจอครูดิวแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะชอบเป็นคุณครูแบบนั้นชอบแบบเข้าไปสอนแล้วให้นักเรียนมีความสุขแล้วออกมาจากห้องเรียนโดยมีรอยยิ้มอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณครูเองเนี่ยมีความสุขที่ได้สอนในลักษณะนี้ด้วยไหมครับ
มีสิคะ ถ้าเกิดไม่มีเราจะทำให้คนอื่นมีความสุขกับเราไม่ได้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง อินกับอินกับเนื้อหาก่อน มีความสุขที่จะสอนนักเรียนก่อน เราถึงจะถ่ายทอดในสิ่งที่ตัวเรารู้สึกไปให้นักเรียนได้
เป็นเรื่องท้าทายเหมือนกันครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว ภาษาไทยจริงๆมันมีเนื้อหาที่โดยเฉพาะของมันนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเราไปอิงกับวรรณกรรมอย่างเงี้ยก็เราจะต้องครูผู้สอนเองก็ต้องไปอ่านไปตีโจทย์ให้ให้เข้าใจว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จุดไหนที่เราจะดึงออกมาให้ให้ให้เกี่ยวข้องกับวิชาภาษาไทย ตรงนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ ส่วนครูก็จะเอาเรื่องของวรรณคดีวรรณกรรมนะครับ ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์คุณค่าเนื้อหา หรือว่าการวิเคราะห์ตัวละครอะไรแบบนี้ครับ เข้าไปจับในวรรณกรรมเรื่องมอม เพื่อที่จะได้เชื่อมโยงเข้าเข้าสู่วิชาภาษาไทยอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควร แต่คิดว่าก็สามารถทำได้ และนักเรียนก็สนุกสนานด้วยครับ
ได้รู้ถึงความรู้สึกของครูผู้สอนแล้วทีนี้เราอยากรู้ว่าครูมองว่าจุดเด่นของการใช้วรรณกรรมเป็นฐานของโรงเรียนทุ่งมหาเมฆคืออะไรครับ
จุดเด่นนะคะก็คืออย่างลงอย่างที่โรงเรียนนะคะก็คือจะปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยเรียนเรื่องเรียนเกี่ยวกับวรรณกรรมเป็นฐานมาตั้งแต่อนุบาลอนุบาลค่ะแล้วพอเขาขึ้นป หนึ่ง เราก็ต่อยอดการเรียนรู้แบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเด็กๆก็จะรู้สึกผูกพันกับวรรณกรรม ผูกพันกับตัวละครแล้วก็มีมีความหลากหลายที่เราเลือกวรรณกรรมให้เด็กๆในแต่ละช่วงชั้นแล้วก็มีความเหมาะสมกับช่วงวัยของเขาแล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่เขาสามารถอินได้ในช่วงอายุของเขาไปเรื่อยๆค่ะก็คือมันก็จะทำให้เด็กอะรู้สึกสนุกกับการที่จะได้มาเรียนในรายวิชาที่สอดคล้องกับวรรณกรรมที่เขา ที่เขาได้รู้จักในช่วงชั้นนั้นด้วยแล้วก็มันก็ตรงกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนเราด้วยก็คือมันยิ่งทำให้เขาอะมีนิสัยรักการอ่านขึ้นมาเรื่อยๆก็คือเหมือนเราปลูกฝังให้เขาอ่านหนังสือ ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็พอวันที่เขาขึ้นป หก จนจบแล้วเนี่ยเด็กๆทุกคนก็จะรู้สึกมีความสุขกับการอ่านแล้วก็สามารถหาความรู้แล้วก็ต่อยอดความรู้จากนิสัยและการอ่านอันเนี้ยได้ไปเรื่อยๆจนสามารถนำไปใช้ในการสอบเข้ามัธยมการสอบเข้าในระดับสูงๆต่อไปได้เลยค่ะ อ้าวเตรียมน้ำมันน้ำมันนี่ให้สารอาหารอะไรกับสุนัขของเรา ไขมัน
เห็นความร่วมมือร่วมใจของครูครูทุกท่านแล้วในฐานะผู้นำผู้บริหารสถานศึกษาผลลัพธ์เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้หรือไม่ครับท่านผอ.
เอ่อณตอนนี้หลายปีแล้วนะ สามสี่ ปีที่พี่ลงลงมือลงแรงกับกิจกรรมนี้มาพี่ว่าพี่กำลังมีความสุขกับผลลัพธ์ที่กำลังเกิดขึ้นเพราะว่านักเรียนก็น่ารักมากเขาเขารู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการที่จะหยิบหนังสือมาแล้วรุ่นพี่ก็ช่วยสอนดูแลน้องบางทีอ่านไม่ออกพี่ๆก็จะดูแลแล้วเขาก็มีความรับผิดชอบนี่ก็เป็นความสุขของพี่พี่ว่า พี่พอใจกับผลลัพธ์ในปัจจุบันนี้มากค่ะ
ผลลัพธ์อันน่าภาคภูมิใจนี้สะท้อนถึงความทุ่มเทของคณะครูทั้งโรงเรียน ซึ่งการขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวไปพร้อมกันนั้น ผู้นำย่อมเป็นเสาหลักสำคัญ ในการประสานพลังของทุกฝ่ายนำพาทีมไปสู่เป้าหมายที่วางเอาไว้ ฉะนั้นเราจึงอยากทราบว่าบรรดาครูครูจารย์เจ๋งของเราเนี่ยมองผู้นำของพวกเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ผอ.มีความคิดที่ค่อนข้างทันสมัย มีมีการคิดต่อยอดที่จะแบบพัฒนาโรงเรียนให้ให้มีคุณภาพมากขึ้นในแง่ของ ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนหรือว่าเรื่องที่โดดเด่นเลยก็คือ ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านผอ.จะจะเน้นตรงนี้มากๆเลยเพราะว่าเมื่อนักเรียนมีนิสัยรักการอ่านแล้วเนี่ยเชื่อว่าเขาจะสามารถที่จะ ไปหาความรู้ได้ด้วยตัวเอง นะครับแล้วก็ยังส่งเสริมให้คุณครูแบบ ได้มีการอบรมเพิ่มเติมหรือว่า มีนวัตกรรมเป็นของตัวเองเพื่อที่จะ พัฒนานักเรียนหรือว่านำนวัตกรรมตรงนั้นไปพัฒนาในวิชาชีพของคุณครูได้คิดว่าผอ.จะจะให้ความสำคัญทั้งนักเรียนแล้วก็คุณครูครับ
ท่านสำหรับครูมิ้นนะคะท่านผอเป็นผู้นำที่ที่เป็น แบบอย่างที่ดีไม่ไม่ว่ามันจะมีกิจกรรมใหม่หรือว่ามี มีอะไรใหม่ๆเข้ามาท่านผอจะเปิดรับแล้วก็ ลงมือทำไปกับลูกน้องแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็มีส่งพลังที่จะทำให้คุณครูสามารถทำกิจกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนพัฒนาโรงเรียนของเราให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ท่านผู้อำนวยการเป็นผู้ที่มีความคิดก้าวหน้าค่ะ สามารถนำพาทั้งบุคลากรโรงเรียนนำพาโรงเรียนนักเรียนทุกคนนะคะ ไปสู่ความสำเร็จค่ะ มีความคิดที่ก้าวไกลนะคะ กว้างไกล แล้วก็มีความพร้อมที่จะพัฒนาทุกๆอย่างนะคะ รวมทั้งมองเห็นว่านักเรียนทุกคนนะคะ ควรที่จะได้รับการพัฒนาโดยมีการใช้วรรณกรรมเป็นฐานเข้ามาเสริมค่ะ แล้วก็มีการพูดคุยกับคุณครูนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
น้องๆนักเรียนครับ คุณครูของพวกเราเนี่ยพยายามทำเพื่อพวกเราสุดกำลังแล้ว น้องๆชอบอะไรมากที่สุดในโรงเรียนทุ่งมหาเมฆแห่งนี้ครับ
ชอบที่ว่าเพื่อนดีแล้วก็คุณครูดีค่ะ
เป็นครูค่ะ ครูของโรงเรียนนี้ค่ะ เขาใจดีค่ะ แล้วก็สอนง่ายเข้าใจค่ะ ก็ชอบนะคะ เพราะว่า มันทำให้เด็กได้จินตนาการค่ะว่า ในเรื่องเรื่องนั้นนะคะ มันมีแบบ มันมีในแต่ละวิชาว่าอะไรบ้างค่ะ
ชอบคุณครูครับว่าคุณครูเป็นคนที่สอนเรามาแล้วเขาก็ใจดีด้วยครับ
ตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีที่ท่านผอ.ได้นำโรงเรียนทุ่งมหาเมฆมาถึงจุดนี้เนี่ยอะไรคือสิ่งที่ผอ.ภูมิใจมากที่สุดครับ
ความสุขของพี่ก็คือความสุขของเด็กๆ ความสุขของเด็กๆคือเด็กมาโรงเรียนนี้เด็กๆมีความสุข เด็กๆเป็นที่รักของทุกคนทุกคนเมตตาชื่นชมลูกเรา เราก็มีความสุข นั่นคือความสุขของพี่ไม่ว่าจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันการแต่งตัวน่ารักการมาโรงเรียนแล้วเคารพนอบๆแล้วคนอื่นเมตตาแล้วเอ็นดูนี่คือความสุขของของพี่แล้วก็ความสำเร็จของเด็กการที่ไปได้รางวัลหรือชื่อเสียงเป็นอีก อีกอีกอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ความสุขที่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 พี่ต้องการพี่ต้องการ simply แต่แบบแต่แต่ the best แต่ดีที่สุดก็คือความสุขของเด็กๆก็คือความสุขของผอ.ค่ะ
ดีใจแทนเด็กๆจริงๆนะครับที่ผู้นำโรงเรียนเห็นความสุขของนักเรียนเป็นสำคัญเด็กๆครับมีอะไรอยากจะบอกกับผอ.ของพวกเรากันบ้างไหม
หนูชอบเวลาที่ผอเขามีแฟชั่นเป็นของตัวเองอะค่ะ คือเวลาผอมีงานนะคะ เช่นวันแม่ วันครู วันพ่อ หรือกิจกรรมอะไรที่ต้องใส่ชุดไทยอะค่ะ หนูหรือทุกวันนี้เหลือเวลาที่ พบปะกับนักเรียนผอจะมีชุดที่แบบมีเป็น แฟชั่นของตัวเองมากค่ะ ชอบแฟชั่นของผอค่ะ อยากให้ผอมีแฟชั่นใหม่ๆเข้ามาให้นักเรียนรู้จักด้วยนะคะ
ผอค่ะสู้ๆนะคะไม่ต้องเหนื่อยนะคะ
ขอบคุณครับคุณครู พัฒนาโรงเรียนให้ดีต่อไปนะครับผอ.
ไม่ได้มีแค่นักเรียนเท่านั้นนะครับที่ส่งผ่านความรู้สึกดีๆมาถึงผอ.แต่ยังมีกำลังใจจากคณะครูที่จะมอบให้กับผู้นำของพวกเขาอีกด้วย
ครับก็อยากให้ผอมีสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็มีกำลังที่จะพัฒนาโรงเรียนต่อๆไปในอนาคตให้มีคุณภาพแล้วก็ให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุขแล้วก็คุณครูสอนอย่างมีความสุขต่อไปครับ
ก็อยากให้ผอ.มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีสุขภาพจิตที่ดี จะได้อยู่เป็นกำลังใจ อยู่ส่งกำลังใจให้คุณครูในโรงเรียนทุ่งมหาเมฆของเรา เพื่อพัฒนาโรงเรียนของเราให้ก้าวไปข้างหน้าก้าวสู่ความเป็นสากลอย่างที่ท่านผอ.ตั้งใจทำมาตลอดค่ะ
ก็ขอให้ผอ.มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็แน่วแน่ไปกับ กระบวนการคิดเดิมๆในเรื่องของเห็นนักเรียนเป็นสำคัญนะคะในเรื่องของวรรณกรรมเป็นฐานในเรื่องของการรักการอ่านรวมไปถึงในเรื่องของลายมือทุ่งมหาเมฆค่ะขอให้ยึดมั่นไว้แบบนี้แบบเดิมต่อไปค่ะ สู้ๆนะคะ
ก่อนจะจากกันไปท่านผอ.ครับในมุมมองของผู้นำโรงเรียนผอ.มองว่าการที่เป็นครูเจ๋งๆได้นั้นเนี่ยปัจจุบันนี้จะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
ครูเจ๋งๆพี่ก็ยังมองแบบครูโบราณครูยังไงก็คือต้องเป็นแบบพิมพ์ท่านพิมพ์ที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเด็กแต่เราต้องเอาเราเป็นผู้ใหญ่ที่โตกว่าเด็กเราจะต้องสามารถ ปรับวิธีการคิดของเด็กไปในวิธีการที่เหมาะสมได้โดยใช้กระบวนการของเด็กแต่เป็นวิธีคิดหรือแนวคิดของผู้ใหญ่ไม่ใช่เราไปทำตัวให้เป็นเด็กและทำตัวแบบเด็กคือนั่นหมายความว่าเด็กสอนเรา แต่เราต้องเป็นครูผู้ต้องสอนทั้งวิชาการความรู้แต่ใช้วิธีการที่เด็กซึมซับเข้าเข้าใจได้ง่ายโดยวิธีการแบบเด็กอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและพี่เชื่อว่ามันท้าทายแล้วก็ยากมากสำหรับปัจจุบันเพราะว่าสิ่งเร้าเยอะเหลือเกินเกมทีวีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น เป็นสิ่งที่ท้าทายและ challenge ครูมากที่จะทำให้การเรียนการสอนทำยังไงจะปลูกฝังไม่เพียงแค่วิชาการแต่ด้วยความเป็นบริบทของเด็กยุคใหม่ให้กับเด็กได้ว้าวกับการเป็นครูครูครูที่แท้จริงค่ะ
หนูรักผอนะคะ สู้ๆนะคะ รักคุณครูนะคะ รักครูดิวมากนะคะ รักนะคะครูเบล
ครูสุดยอดค่ะ
อย่าลืมติดตามชมครูเจ๋งๆคนใหม่ได้ในตอนต่อไปนะครับ
ครูเกิดมาเป็นครู ต้องรู้สภาวิชา สอนศิษย์ให้มีปัญญาสมใจ ครูเกิดมาเป็นครู ความรู้ที่สั่งสมมา ประยุกต์เป็นเคล็ดวิชา ทั่วไทย จะยากลำบากหนทางที่อยู่ ครูก็จะสู้ไม่หนีไกล หัวใจที่เปี่ยมพลังนักสู้จะยังคงอยู่ตลอดไป เจ๋งในวิชาการ เจ๋งในวิธีการ เจ๋งวิทยาการ เจ๋งในอุดมการณ์ คู่ครูจารย์เจ๋ง